สิบท่าสุขภาพดีของหลีโพถึงนะท่าที่หนึ่งทำกำกำปั้นนะเนี่ยให้นูนๆตรงเนี้ยให้ออกมาเอานิ้วโป้งอยู่ข้างในเห็นไหม
อ่าอ่า อ่าอ่า
เนี่ยกำอย่างนี้แล้วก็ชนในตรง ที่มันเนี่ยที่มันนูนออกมาเนี่ย
อ่าอ่า
จนกระแทกแรงเท่าที่ทนได้ แก้อะไรแก้ปวดหัว แล้วก็แผลที่บริเวณใบหน้า ว่าทำแต่ละท่านี่สามสิบหกครั้ง นับไปแรงๆนี่เราทำให้ดูเห็นไหมนะ ท่าที่หนึ่งแล้วท่าที่สอง ท่าที่สองเรียกต้นมือ
อืม
นี่เรียกต้นมือ นึกออกไหม กระแทกแรงๆสามสิบหกเหมือนกันไอ้นี่ทำข้อต่อที่ไหนบ้าง
อืมอืม
ข้างหลังเนี่ย
อืมอืมอืม
มันจะได้คล่องขึ้นเลือดลมมันเดิน
อ่า
นะเนี่ยนะกระแทกกันแรง สองแล้วนะ สาม ส้นมืออันนี้ต้นไอ้ต้นอันนี้สันสันมือนะ
อืม อืมอืมสันมือ
อันนี้สันมืออันนี้ส้นมือส้นมือเหมือนส้นเท้าอ่ะแต่
อืมอืมอืม
อันนี้หัวใจนะ
อืม
นี่ระบบการเต้นของหัวใจเนี่ยถ้าแรงๆแล้วเราจะรู้สึกมันไปถึง กระแทกแรงแล้วเนี่ย สามสิบหกครั้งทุกอย่างนะสามแล้วสี่ง่ามมืออย่างเงี้ย
อ๋อ
ง่ามมือก็ ง่ามมือก็ง่ามนิ้วอันนี้ง่ามนิ้ว
อืมอืม
นี่ สองท่านี้คือทำให้ปลายนิ้วมือนิ้วเท้าชา
อ๋อ
แก้แก้ได้
เต้นไปเต้นไปประสาท
อ่าอ้าวนะ เท่าไหร่ละห้าแล้วนะหกชกมือ
อ๋อชกอุ้มมือ
โอ้เนี่ยอย่างเงี้ย
อ่าอุ้มมืออ่า
อ่าหก เจ็ดกลับข้าง หกกับเจ็ดนี่ ทำให้ตื่นตัวเขาเรียก alert อ่ะ
อ่าอ่าอ่า
ทำให้ไอ้คนที่มันกำลังซึมซึม
ง่วงง่วงนอนพวกเนี้ย
เออขับรถง่วงนอนแล้วต้องหยุดเราตอนที่ไฟแดงอ่ะ
อืมอืมอืม
กระแทกมันแรงๆไปเลยถูกไหม มันทำให้ตื่นตัวไง
อืมอืม
มันจะได้อะไรเนี่ยสามที่หกนะอย่าง เท่าไหร่ละเจ็ดใช่ไหม
เจ็ดแล้ว
แปดหลังมือ
อ๋อ
กระแทกแรงๆอันนี้ทำเรื่องเบาหวานนะการป้องกันเบาหวาน
แล้วเหรอเอาหู
โอ้อันนี้ดีมากเลย กระแทกมันแรงๆนะ
อืม
อันนี้เราว่าถ้าถ้ากลับข้างทำที่หกแล้วกลับข้างได้ก็ดี มันจะได้ได้ได้เพิ่มไปอีก
อืม อ่าอ่าอ่า
นะมันสลับกันนะให้สลับแปดใช่ไหม
แปด
เก้าดึงหู
อ๋ออ๋อ
เออ
อ๋อรูด
ถ่ายถ่ายถ่ายแล้วใช่ไหม
อ่าอ่าถ่ายแล้ว
เออลูดมาจากข้างบนลงข้างล่างดึงให้มันตึงๆเนี่ย
อ่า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 
ไอ้นี่ไอ้นี่ทำให้สมองน้อยข้างหลังเนี่ยความจำมันดี
อ๋อกระตุ้นกระตุ้นสมอง
เออต้องสมองเนี่ย มันได้หลายอย่างเลยนะ
อืมอืม
เดี๋ยวตรงนี้ก็ไตนะเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยขอบเนี้ยไต
อ๋อติ่งอ่าตรงตรง
ตรงเนี้ยตรงเนี้ย
หน้าหู
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยไตกดกดไปแรงๆเนี่ยเออ
อ่าอ่าอ่าหน้าหน้าหูตรง ตรงตรงจอนตรงจอนจอนผม
กดทั้งหูด้วยกดทั้ง
อ่าสองอย่างเลย
เนี่ยเออ นะเท่าไหร่ละ
<laughs> เก้าเก้า
เก้าละเก้าละสิบนี่บริหารตา
อืม
ดูนะบริหารตานะ ถูมือไปหกครั้งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกแล้วก็เอากลางมือไป
อืม
ไปปิดตา แล้วก็เอา กอกตาลอด ลอดมือที่ถ่างไว้เนี่ยไปทางซ้ายสิบครั้งเออหกครั้งหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ถูอีกหก ไปกี่ชุดหนึ่งละทั้งหมดหกชุด อีกหกแล้วไปทางขวาอีกหกชุดที่สอง
อ๋อ
อีกหก ขึ้นข้างบนอีกหกชุดที่สามถูอีกหกลงมาข้างล่าง
อ๋อครบ
สี่
ครบมุมหมดพูดง่าย
เออเออ อย่างละหกหมดเลย
ๆอืมอืม
เออสี่แล้วนะถูอีกหก หมุนไปตามขอกตาไปตามขวา
อ๋อหมุน
เออ ห้าแล้ว ถูอีกหกกอกไปทางซ้ายครบ หกชุดหกหกสามสิบหกเหมือนกัน
อ๋อ อ๋อ
นี่บริหารตาหูตาอย่างเดียว
อ๋อ
ตาพอพอทำเสร็จแล้วตา มันแจ๋วเลยวะ
เออเออ
ตาไม่มัวเลยเนี่ย
เพราะเพราะเพราะบางบางคนไม่ไม่ได้ใช้ตามันก็มันก็เสื่อมไปเรื่อย
เออเอออ่าอ่า มันบริหารตาไง
ใช่ใช่
ครบเลยนะน่ะ
ครบแล้วครบแล้ว
ไปทำให้ได้แล้วก็สอนเขาให้ได้แล้ว